บทที่ 1 ต้นตระกูล สู่ถิ่นฐานใหม่ ทันทีที่ก้าวเท้าจากเรือสำเภาเหยียบย่างลงบนผืนแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรก ความปลาบปลื้มยินดีก็พลันเอ่อท้นขึ้นในใจของหญิงสาว ผู้มีร่างเล็กบอบบางสมดังชื่อ ที่เรียกกันว่า ตั่งยิวเกียง อันสื่อความหมายถึงผู้หญิงที่นุ่มนวลอ่อนหวาน แม้ความอ่อนล้าโรยแรงจากการเดินทางฝ่าคลื่นลม เสี่ยงภัยอยู่บนเรือสำเภามานานแรมเดือน จะทำให้รู้สึกอ่อนเพลียจนแทบหมดเรี่ยวแรง แต่ความปลื้มปิติในหัวใจที่ได้เหยียบย่างอยู่บนแผ่นดินที่รอคอยมายาวนาน ก็เรียกพลังให้กลับคืนมาโดยเร็ว บรรยากาศรอบข้างที่แม้จะจอแจด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา บางสวมกอดทักทายญาติมิตรที่ไม่มีโอกาสเจอหน้ากันมานาน บางคนเดินหอบข้าวของพรุงพรังที่นำติดตัวมา บางก็เร่งเข็นสินค้าที่เพิ่งขนลงจากเรือเพื่อไปเข้าโกดัง แต่ผู้คนรายรอบที่เดินกันอยู่ขวักไขว่ในท่าเรือสำเพ็งที่เพิ่งเดินทางมาถึงนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นชนเชื้อสายเดียวกัน ซึ่งก็ช่วยให้อบอุ่นใจขึ้นบ้าง ทำให้รู้สึกคุ้นเคย เหมือนว่าไม่ได้อยู่ในต่างถิ่นเสียทีเดียว ที่สำคัญการได้เดินอยู่เคียงข้างเจียเซี่ยวหุย สามีผู้เป็นที่รักบนแผ่นดินสยามผืนนี้ เป็นสิ่งที่รอคอยมาแสนนาน กับทั้งความหวังที่วาดไว้ว่า จะได้เริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา ก้าวเดินไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ดีกว่าด้วยกัน การอพยพ เป็นเวลาเกือบศตวรรษล่วงมาแล้ว ที่หญิงสาวชาวจีนนามว่า ยิวเกียง ได้อพยพลงเรือสำเภาจากบ้านเกิดเมืองนอนที่สัวเถา เดินทางรอนแรมติดตามสามี เจียเซี่ยวหุย มุ่งหน้าสู่เมืองสยามอันเป็นสิ่งที่คนจีนแผ่นดินใหญ่ในเวลานั้นรอคอยและใฝ่ฝัน เพื่อจะได้สร้างชีวิตที่ดีกว่าไกลออกไปในพ้นทะเล ในอดีตการอพยพจากบ้านเกิดของชาวจีนพ้นทะเล เพื่อแสวงหาหลักแหล่งใหม่ ในดินแดนต่างบ้านต่างเมืองมีมาช้านาน ส่วนใหญ่เพราะต้องการหนีจากความอัตคัดขัดสน แต่ในช่วงระยะราว100 ปีก่อนจนถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มูลเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวจีน
โยกย้ายจากแผ่นดินครั้งใหญ่
จนเกิดเป็นชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ที่ตั้งถิ่นฐานกระจายไปอยู่ในทุกมุมโลกนั้น เล่ากันว่าสาเหตุหลักมาจากการพ่ายแพ้สงครามต่อชาวตะวันตกหลายต่อหลายครั้งในสมัยราชวงศ์ชิง มีสนธิสัญญาหลายฉบับที่คนจีนถูกเอารัดเอาเปรียบจากชาวต่างชาติ โดยเฉพาะสนธิสัญญาเทียนสินในปีพุทธศักราช 2401 ส่งผลให้ต้องเปิดเมืองซานโถหรือเมืองซัวเถาในมณฑลกวางตุ้งขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ทำให้เกิดกระแสคนจีนอพยพอีกเป็นระลอกใหญ่ โดยมีคนแต้จิ๋วอพยพหลั่งไหลลงเรือสำเภามายังสยามประเทศเป็นจำนวนมาก ในบรรดาชาวจีนพ้นทะเลทั่วโลกนั้น นับได้ว่ามีจีนแต้จิ๋วอยู่มากที่สุด รวมทั้งในเมืองไทยด้วย คนแต้จิ๋วซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกวางตุ้ง เป็นกลุ่มชนที่มีความขยันขันแข็ง อดทน รู้จักอดออม นิสัยใจคอกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงภัย เมื่อไปทำมาหากินนอกประเทศ ไม่ว่าถิ่นไหนก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ด้วยเหตุนี้จึงพบเห็นคนแต้จิ๋วได้ทั่วทุกถิ่น จึงมีผู้กล่าวว่ามีกระแสน้ำขึ้นลงที่ไหน มีคนจีนแต้จิ๋วที่นั่น ลูกกำพร้า กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งเวลาที่รอคอยนั้นช่างเนิ่นนานนัก นับตั้งแต่เล็ก หญิงสาวนามยิวเกียงเป็นกำพร้าแม่มาตั้งแต่วัย9 ขวบ พี่น้องที่คลานตามกันมาทั้งหมดเป็น3ใบเถา โดยยิวเกียงเป็นพี่สาวคนโต หลังจากสูญเสียมารดาไปไม่นาน ผู้เป็นบิดาก็ออกเดินทางลงเรือสำเภามาเผชิญโชคที่เมืองสยาม
ไม่ต่างจากเพื่อนร่วมเชื้อชาติ
แต่โชคคงไม่เข้าข้างบุพการีของหญิงสาว เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวใดๆให้รับรู้ แล้วก็ไม่เคยได้ติดต่อกันอีกเลย เด็กหญิงกำพร้าทั้งสามต้องแยกย้ายกันไปอยู่กับญาติ อยู่เกียงน้องสาวคนรองห่างจากพี่สาว4 ปี ถูกส่งไปเป็นลูกบุญธรรมของอาชายคนที่5 ส่วนอ่อยเกียงน้องสาวคนสุดท้องที่ถัดลงมาอีก4 ปี ถูกยกให้เป็นลูกสาวบุญธรรมของอาหญิงอีกคนหนึ่ง ขณะที่ผู้พี่สาวคนโตคือยิวเกียงหรืออาม่านั้น อาเหล่าแปะซึ่งเป็นอาชายคนที่3ก็รับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเช่นกัน เมื่อยิวเกียงย้ายมาอยู่กับครอบครัวใหม่ ก็ใช่ว่าจะสุขสบาย เพราะถึงแม้จะเป็นที่รักของลุง ซึ่งกลายมาเป็นพ่อบุญธรรม แต่กับป้าสะใภ้ก็ไม่เป็นที่ชอบใจนัก ดังนั้นจึงต้องทำงานหนัก ช่วยงานในครอบครัวทุกอย่าง ตั้งแต่หาบน้ำ ผ่าฟืน เลี้ยงห่าน เลี้ยงควาย ทำนา ทำไร่ปอ เพื่อเอาปอมาทอเป็นผ้ากระสอบ เอาไว้ตัดเสื้อผ้าใส่ เนื่องจากคนจีนในเวลานั้น นิยมใช้แกนปอมาทอเป็นผืนผ้า ทำเป็นด้าย ทำเป็นกระสอบบรรจุเมล็ดพันธุ์ หรือใส่ของอื่นๆเอาไว้ใช้ตอนขนส่ง วิธีการทอผ้าปอในสมัยนั้นมีขั้นตอนที่ยุ่งยากไม่น้อย เริ่มจากต้องเอาปอไปแช่น้ำจนเปื่อย แล้วล้างน้ำลอกเปลือกออกก่อนให้เหลือแต่แกนปอ แล้วจึงเอาแต่แกนในมาฉีกจนเป็นเส้นใยเล็กๆ ฉีกไปก็ม้วนไป พอได้เป็นกลุ่มใหญ่ก็เก็บไว้ใช้เป็นก้อนๆ เอาไว้ใช้ทอผ้าใส่ ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องง่าย กระนั้นยิวเกียงก็ไม่เคยย่อท้อ มีหนำซ้ำยังจัดการงานทุกอย่างเรียบร้อยจนได้ชื่อว่า เป็นผู้หญิงที่ขยันขันแข็ง ไม่เคยอยู่นิ่งเฉย เมื่อเสร็จสิ้นจากงานบ้าน ยิวเกียงจะหารายได้พิเศษด้วยการรับเย็บ ปะชุนเสื้อผ้าอีกด้วย ทางลุงผู้เป็นพ่อบุญธรรมนั้นเป็นคนหมู่บ้านหงกา มีเพื่อนคู่หูที่รักใคร่ชอบพอกันอยู่คนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และยังใช้แซ่เดียวกันอีกด้วยคือแซ่ตั้ง เมื่อลูกสาวของเพื่อนรักที่ชื่อกิมกีแต่งงานออกเรือนไปกับลูกชายคนโตของครอบครัวตระกูลเจีย ที่ชื่อเจียเอ็กชอ ก็เห็นว่าลูกชายสุดท้องของบ้านเจียที่ยังโสดอยู่ คือเจียเซี่ยวหุย เป็นคนหนุ่ม หน่วยก้านดี นิสัยเอาการเอางาน อีกทั้งเฉลียวฉลาด และมีหัวทางด้านค้าขายตั้งแต่เด็ก ซึ่งตอนนั้นเดินทางไปมาเพื่อช่วยพี่ชายค้าขายเมล็ดพันธุ์ผักที่เมืองสยาม จึงได้แนะนำให้กับผู้ใหญ่ของฝ่ายชายเพื่อไปสู่ขอ
โดยข้างมารดาฝ่ายชาย
ก็ดูพออกพอใจยิ่งนักกับว่าที่ลูกสะใภ้ซึ่งขยันหมั่นเพียร แล้วในที่สุดข่าวดีเรื่องงานมงคลสมรสก็ตามมา แต่งงาน เมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเรียบร้อยตามขนบธรรมเนียมจีนโบราณ การแต่งงานระหว่างยิวเกียงและเจียเซี่ยวหุยจึงมีขึ้น เวลานั้นตรงกับปีพุทธศักราช 2465 หลังงานแต่งงานผ่านไป ยิวเกียงก็เข้ามาเป็นสะใภ้เล็กของบ้านตระกูลเจีย ตามธรรมเนียมเก่าแก่ของคนแต้จิ๋วจะแยกหน้าที่ของชายและหญิงเอาไว้ชัดเจน ผู้ชายเป็นฝ่ายทำมาหาเลี้ยงครอบครัว ในขณะที่ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวในหน้าที่การงานของสามี แต่เป็นฝ่ายดูแลบ้านช่อง ต้องทำงานบ้านทั้งหมด ปรนนิบัติสามีและบุพการี ไปจนถึงเลี้ยงดูลูก ยิวเกียงก็เช่นเดียวกับหญิงสาวชาวแต้จิ๋วคนอื่นๆ ช่วยดูแลกิจการงานในบ้านที่มี ทั้งปลูกข้าว ปลูกพืชผัก เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน เสร็จจากงานก็หมั่นดูแลปรนนิบัติแม่สามี ที่ในเวลานั้นเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของบ้าน เนื่องจากผู้พ่อสามีได้สิ้นชีวิตไป ครอบครัวฝ่ายสามีนั้นมีพี่น้อง5คนด้วยกัน เจียเอ็กชอลูกชายคนโตของตระกูล เป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านเพาะพันธุ์พืช คือหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัว ถัดมาเป็นลูกชายคนรองชื่อ
เจี่ยเซี่ยวแปะ
เป็นผู้มีความสามารถทางด้านวาดภาพ จึงทุ่มเทความสนใจไปในด้านนี้เต็มที่ ส่วนลูกสาวทั้งสองที่ติดกันเป็นคนที่3และคนที่4 ชื่อเจียหุยเมียว และเจียเมี่ยวเชง ก็ช่วยกันดูแลงานบ้านทั่วๆไป ขณะที่เจียเซี่ยวหุยน้องชายเล็กนั้นฉายแววมาเรื่องค้าขายมาตั้งแต่เด็ก ด้วยเหตุนี้ยิวเกียงผู้เป็นสะใภ้ซึ่งมีความขยันขันแข็ง รู้จักหน้าที่ และดูแลเอาใจใส่ในครอบครัวเป็นอย่างดี จึงกลายเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของครอบครัวสามีได้ในที่สุด ขณะที่เจียเซี่ยวหุยภายหลังจากแต่งงาน ต้องเดินทางกลับมาเมืองสยาม เพื่อเร่งก่อร่างสร้างตัว โดยช่วยผู้เป็นพี่ทำกิจการร้านขายเมล็ดพันธุ์ผักในย่านทรงวาด ชื่อเจียไต้จึง ซึ่งก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2464 ดังนั้นเพียงรอเวลาให้มีฐานะมั่นคงขึ้นแล้ว จึงจะเดินทางกลับมารับยิวเกียงไปอยู่ด้วยกันที่เมืองสยาม นั่นเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับผู้เป็นภริยาก่อนออกเดินทางมาสยาม มีเรื่องเล่ากันในหมู่ญาติใกล้ชิดว่า ความสามารถที่โดดเด่นของครอบครัวตระกูลเจีย ในการคัดสรรและเพาะพันธุ์เมล็ดพืชนั้น มาจากฝ่ายญาติทวดในตระกูลหรือเหล่าม่า ทั้งนี้เพราะท่านเป็นผู้ที่มีใจรักในการเพาะปลูก ชอบปลูกต้นไม้ ดอกไม้ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็งอกงาม ผลิดอกออกผลเป็นอย่างดี ดังที่เรียกกันว่ามือเย็น ซึ่งพืชพันธุ์ที่ท่านชื่นชอบปลูกมากที่สุด เห็นจะเป็นเก๊กฮวย ไม้ดอกพื้นบ้านที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองจีนนั่นเอง นิสัยใจคอที่รักต้นไม้ใบหญ้า
ตกทอดมาสู่รุ่นลูกหลานด้วยเช่นกัน
โดยเฉพาะลูกชายคนหัวปีที่ชื่อเจียเอ็กชอ บรรพบุรุษต้นตระกูลเจียรวนนท์ได้พรสวรรค์นี้ตกทอดมา สามารถค้นพบวิธีปลูกเก๊กฮวยให้ออกดอกนอกฤดูได้สำเร็จ เหล่าม่าต้นแบบของอาม่าเจียน ไซคิมญาติทวดของตระกูล หรือแม่สามีของยิวเกียง ที่ลูกๆหลานๆรุ่นหลัง มักเรียกท่านว่าเหล่าม่านั้น ท่านเป็นคนโอบอ้อมอารี และขึ้นชื่อในเรื่องใจบุญสุนทานเป็นที่สุด ด้วยอุปนิสัยใจคอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เช่นนี้ เหล่าม่าจึงเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหมู่บ้าน เนื่องจากอาม่าเจียนเคยอยู่ด้วยกันกับเหล่าม่าที่เมืองจีนมาก่อน จึงได้ซึมซับรับเอาคุณงามความดีหลายต่อหลายประการของท่านไว้ แล้วถ่ายทอดมาถึงคนรุ่นหลัง ดังเช่นที่อาม่าเจียนท่านเคยพูดไว้ว่า การที่บรรพบุรุษเราทำความดีไว้มาก จึงส่งผลมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ตลอดระยะเวลากว่า 8 ทศวรรษที่ผ่านมา หลังจากแต่งงาน และย้ายมาตั้งรกรากใหม่ในเมืองไทย ยิวเกียงหรืออาม่าของลูกๆหลานๆ เป็นดั่งร่มโพร่มไทรที่ค้ำจุนจิตใจสมาชิกในตระกูล